นักท่องเที่ยวหนุ่มชาวลิทัวเนียชะตาขาดขี่รถจักรยานยนต์ บนถนนเลียบชายหาดในทอนจังหวัดภูเก็ตกิ่งสนทะเลหักทับหัวยุบดับสยอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจตรีวิษณุชาลกสว สอบสวน สภ.สาคูจังหวัดภูเก็ตได้รับแจ้งจากนายธนพงษ์เกื้อหนุนผู้ใหญ่บ้านหมู่ สี่ ตำบลสาคู อำเภอถลางว่ามีเหตุการณ์กิ่งไม้สนบริเวณถนนหน้าหาดในทอนหมู่ สี่ ตำบลสาคู อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตได้หักลงมาทับศีรษะนักท่องเที่ยวเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ หลังรับแจ้งจึงรายงานพันตำรวจเอกสลานสันติศาสนกุลผู้กำกับสภ.สาคูทราบพร้อมประสานรถพยาบาลรุดไปที่เกิดเหตุพบเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกกิ่งต้นสนหักหล่นทับขณะขับขี่รถจักรยานยนต์นอนแน่นิ่งบริเวณริมถนนหน้าหาดในทอน จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุขณะที่ผู้ตายทราบชื่อภายหลังคือ นายอาริจุสนอกัสสัญชาติลิทัวเนีย ขับขี่จักรยานยนต์มาตามถนนที่เกิดเหตุปรากฏได้มีกิ่งต้นสนหักหล่นลงมาทับบริเวณศีรษะของผู้ตายพอดีทำให้หมวกกันน็อกแตกและศีรษะ ยุบ เจ้าหน้าที่ได้ช่วยปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตแต่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุส่วนรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า เอ ดี วี สีเทาทะเบียนป้ายแดงอีกคันที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ขี่มาเวลาไล่เลี่ยกันโดนกิ่งสนหักโค่นมาทับรถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายส่วนคนขับขี่ปลอดภัย จากการสอบถามสายตรวจชายหาดในทอนทราบว่า ขณะออกปฏิบัติหน้าที่บริเวณหาดในทอนหมู่สี่ตำบลสาคู อำเภอถลางได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกิ่งสนทะเลหักทับนักท่องเที่ยวขณะกำลังขี่รถจักรยานยนต์เบื้องต้นพบนักท่องเที่ยว ต่างชาตินอนแน่นิ่งอยู่บนถนนจึงแจ้งทีม กู้ชีพรุดให้การช่วยเหลือโดยทราบว่า ขณะที่นักท่องเที่ยวต่างชาติคนดังกล่าว กำลังขี่รถจักรยานยนต์อยู่บนถนนเลียบชายหาดในทอนกิ่งสนทะเลได้เกิดหัก และหล่นลงมาทับหมวกกันน็อกของผู้ตายพอดี ทำให้หมวกกันน็อกแตกศีรษะยุบและเสียชีวิตดังกล่าวเบื้องต้นได้ร่วมกับแพทย์ชันสูตรถ่ายภาพที่เกิดเหตุบันทึกการตรวจที่เกิดเหตุไว้แล้วก่อนมอบศพให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตสาขาเมืองใหม่นำศพส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตเพื่อให้แพทย์นิติเวชชันสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดต่อไป